ตอนที่ 374 ความคืบหน้าเล็กน้อย ดินแดนแห่งต้นกำเนิดยอดเขาบนเกาะฮุนหยวน หลัวเฟิงนั่งอยู่บนขอบหน้าผาเหยือกวายวางอยู่ข้างๆดวงตาแห่งชีวิตและความตายเปิดขึ้นที่หน้าผาก เขาสามารถมองเห็นชีวิตของสิ่งมีชีวิต อมตะบนเกาะฮุนหยวนได้อย่างชัดเจน และมองไปยังดินแดนฮุนหยวนเกือบทั้งหมด สงบสุขกลมกลืน หลัวเฟิงกล่าวขณะจ้องมองดินแดนแห่งต้นกำเนิด อาจถือได้ว่าปลอดภัยจริงๆ ดินแดนแห่งต้นกำเนิดเป็นสถานที่อันล้ำค่าที่ได้รับการหล่อเลี้ยงโดยห้วงอวกาศฮุนหยวนอันไร้ขอบเขต ซึ่งได้รับการขัดเกลาและเสริมความแข็งแกร่งโดยเหล่าเจ้าแห่งสตาร์ไลท์ ต่อมาเจ้าแห่งสตาร์ไลท์ได้ย้ายมันมายังห้วงเวลาพิเศษนี้ทำให้แม้แต่บรรพบุรุษฮุนหยวนหลายคนก็ไม่สามารถค้นพบมันได้ แต่ในทางตรงกันข้ามดินแดนผู้ฝึกฝนทั้งหมดกำลังถูกโจมตีอย่างหนัก ข้าได้ยินมาว่ามีกลุ่มโลกอีกกลุ่มหนึ่งล่มสลายลง กลุ่มโลกสายน้ำหยก ข่าวการล่มสลายของกลุ่มโลกเป็นเรื่องยากสำหรับผู้ฝึกฝนภายในกรงถัก แต่ในดินแดนแห่งต้นกำเนิดการล่มสลายของกลุ่มโลกทุกกลุ่มแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ไปยังสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงและระดับโลก ท้ายที่สุดแล้ว กลุ่มโลกทุกกลุ่มจำเป็นต้องมีผู้พิทักษ์ร่างสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงจำนวนมาก การตายของอวตารของพวกเขาในการต่อสู้ทำให้ข่าวนี้ไม่สามารถปกปิดได้ ดินแดนผู้ฝึกฝนเคยมีกลุ่มโลกมากถึง 3,600 กลุ่ม หลัวเฟิงตระหนักดีว่านี่เป็นเพียงการควบคุมเล็กน้อย พื้นที่รอบนอกบางแห่งถูกโจมตีโดยค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิดมาโดยตลอด พื้นที่อย่างกลุ่มโลกมืดเป็นพื้นที่หลักและถือว่าค่อนข้างปลอดภัย แต่กลุ่มโลกในพื้นที่รอบนอกกำลังล่มสลายอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันเหลือกลุ่มโลก 2,922 กลุ่ม แม้ว่าในระหว่างกระบวนการนี้ค่ายฝึกฝนได้สังหารบรรพบุรุษหุ่นหยวนไป3ตน บรรพบุรุษระดับโลกมากมาย และบรรพบุรุษระดับสูงอีกนับไม่ถ้วน หลัวเฟิงครุ่นคิด สถานการณ์ก็ชัดเจนแล้วค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนกำเนิดต่อสู้อย่างไม่ยั้งคิดไม่กลัวความสูญเสีย และรากฐานของพวกเขาแข็งแกร่ง การล่มสลายของกลุ่มโลกกำลังจะทวีคูณความรุนแรงขึ้น ท่านอาวุโสหยวนยังกล่าวอีกว่า ผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดคือ ดินแดนทั้งหมดล่มสลาย หลัวเฟิงเข้าใจดี เหล่าเทพทั้งเจ็ดไม่มีทางพลิกสถานการณ์ได้ เพราะความแข็งแกร่งโดยรวมของคู่ต่อสู้นั้น ช่างมหาศาล ดังที่หลัวเฟิงได้ยินมาแม้ว่าค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนกำเนิดจะกว้างใหญ่ไพศาล แต่สงครามครั้งนี้มีเพียงกองกำลังส่วนใหญ่ที่รวมเป็นหนึ่งเดียว กองกำลังบางส่วนบรรพบุรุษหุ่นหยวนบางส่วน ไม่เต็มใจที่จะเข้าร่วมการต่อสู้ ดินแดนต้นกำเนิดของข้าจะล่มสลายด้วยไหมนะ เป็นครั้งแรกระหว่างการฝึกฝนแบบปิดในแดนกำเนิด หลังจากปรากฏตัวขึ้นหลัวเฟิงได้ทราบข่าวการล่มสลายของกลุ่มโลกสายน้ำหยก แน่นอนว่าอารมณ์ของเขาไม่ดีนัก เขากังวลเกี่ยวกับบ้านเกิดญาติสนิทและมิตรสหาย มีกลุ่มมนุษย์ที่ไร้เดียงสาและอ่อนแอจำนวนมาก เผ่ามนุษย์ในบ้านเกิด หากกลุ่มโลกล่มสลายและโลกต้นกำเนิดถูกทำลาย สิ่งมีชีวิตทั้งหมดจะสูญสิ้น แม้จะมีแผนการอพยพแต่การย้ายถิ่นฐานจากโลกต้นกำเนิดไปยังแดนกำเนิดอันไกลโพ้น ก็เป็นการเดินทางที่ยาวนาน แดนกำเนิดซึ่งมีพื้นที่จำกัด จึงมีที่อพยพเพียงจำกัด การกำเนิดของสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกใหม่นั้นไม่มีความหมายสำหรับสงครามระหว่างสองฝ่าย มีเพียงการกำเนิดของเหล่าเทพเท่านั้นที่จะมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ หลัวเฟิงคิด การได้เป็นเทพ การฝึกฝนแบบปิดครั้งแรกของเขาทำให้หลัวเฟิงได้รับผลประโยชน์อย่างมาก แต่เมื่อเทียบกับเทพแล้ว เขายังคงห่างไกลอย่างเหลือเชื่อ การฝึกฝนแบบปิดครั้งนี้ยาวนานที่สุดเท่าที่เคยมีมา ใช้เวลาไปกว่า 3.7 ล้านยุค ในบรรดาการฝึกฝนทั้งหมด การฝึกฝนสายเลือดหุ่นหยวนระดับต่ำกว่า 56.03 ล้านสายมีค่าใช้จ่ายของหลัวเฟิงประมาณ 900,000 ยุคการฝึกฝนสายเลือดหุ่นหยวนระดับสูงมากกว่า 320,000 สาย มีค่าใช้จ่ายมากกว่า 2.8 ล้านยุค สะสมมากกว่า 3.7 ล้านยุค เนื่องจากคฤหาสน์ถ้ำสำหรับผู้ฝึกฝนการผสานพลังเต๋า เวลาภายในห้องอันเงียบสงบจึงเร่งขึ้นเป็นล้านเท่า ทำให้โลกภายนอกเพิ่งผ่านไปเพียง3ยุคเท่านั้น แม้ว่าเวลาภายนอกจะผ่านไปเพียงเล็กน้อย แต่จิตวิญญาณของหลัวเฟิงก็อ่อนล้าลงเล็กน้อย เขาจึงออกมาเพื่อชมทิวทัศน์ของดินแดนต้นกำเนิด เจ้าแห่งสตาร์ไลท์ ใช้เวลาหลายปีฝ่าฝืนกฎด้วยกำลังอย่างยาวนาน แล้วเวลาฝึกฝนอันน้อยนิดของข้านับเป็นอะไรกัน หลัวเฟิงรับรู้ถึงการล่มสลายของกลุ่มโลกสายน้ำหยก จึงรู้สึกถึงเพียงจิตวิญญาณนักสู้ที่ลุกโชน หลัวเฟิงลุกขึ้นกลับไปยังห้องอันเงียบสงบของคฤหาสน์ถ้ำอีกครั้ง ภายในห้องอันเงียบสงบของคฤหาสน์ถ้ำ หลัวเฟิงนั่งขัดสมาธิกระบี่สายฟ้าวางลงบนพื้นข้างๆเขา มีความสามารถในการสังเกตการของดินแดนต้นกำเนิดทำให้ความลึกลับภายในกระบี่สายฟ้าสะท้อนออกมาได้มากกว่า 80% ความลึกลับที่สะท้อนออกมาเหล่านี้ปรากฏให้เห็นอย่างเต็มที่ภายในห้องอันเงียบสงบข้าเข้าใจความลึกลับบางส่วนของกระบี่สายฟ้าแล้ว พลังสะสมปัจจุบันของข้าแข็งแกร่งขึ้น 10-100 เท่าจากก่อนถูกดึงเข้าไปหลัวเฟิงตระหนักถึงความก้าวหน้าของตนเองเพราะเขาเข้าใจสายเลือดหุนหยวนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตการทำลายล้างและชีวิตและความตายรวมกัน พลังสะสมทั้งชีวิตและการทำลายล้างนั้นพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แม้แต่ระบบจิตสำนึกซึ่งเข้าใจสายเลือดหุนหยวนระดับสูงกว่า 32,000 สายซึ่งหลายพันสายมีระบบจิตสำนึกระบบของหลัวเฟิงก็พัฒนาขึ้นอย่างมากผ่านการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพ เจตจำนงทางจิตวิญญาณเมื่อเทียบกับก่อนถูกดึงเข้าไปมันแข็งแกร่งขึ้นอย่างน้อย10 เท่า แม้ว่าร่างกายและจิตวิญญาณของเขาจะยังไม่หลุดออกจากกรงถักแต่เกี่ยวกับเจตจำนงทางจิตวิญญาณเพียงอย่างเดียว เขาก็อยู่ในระดับแนวหน้าของเหล่าผู้มีพลังหุนหยวนระดับสูงแล้วที่สำคัญที่สุด ข้าเพิ่งเข้าใจระบบชองพลังหุนหยวนในมุมมองของหลัวเฟิงนี่คือประโยชน์สูงสุดจากการฝึกฝนแบบปิดครั้งแรกของเขาภายในห้วงอวกาศหุนหยวนอันไร้ขอบเขตทุกสิ่งและสรรพชีวิตล้วนกำเนิดมาจากพลังหุนหอยวน พลังหุนหยวนคือพื้นฐานของทุกสิ่ง ด้วยความเข้าใจสายเลือดหุนหยวนทั้งระดับต่ำและระดับสูงจำนวนมหาศาลหลัวเฟิงจึงค่อยๆเข้าใจถึงความเหมือนกันของพวกมันต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้คือพลังหุนหยวนหากปราศจากพลังหุนหยวน ชีวิตทั้งมวลย่อมสูญสลายหากข้าจะแสวงหาสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่โตและแข็งแกร่งที่สุด ระบบพลังหุนหยวนคือส่วนที่ขาดไม่ได้หลัวเฟิงกำลังสร้างระบบพลังหุนหยวนอยู่แล้ว แม้แต่สิ่งมีชีวิตหุนหยวนระดับต่ำที่อ่อนแอที่สุดก็สามารถดูดซับพลังได้ระบบพลังหุนหยวนที่หลัวเฟิงสร้างขึ้นก็กำลังได้รับการเสริมกำลังอย่างต่อเนื่องเอาล่ะมาเริ่มทำความเข้าใจ สายเลือดหุนหยวนระดับโลก กันเถอะ หลัวเฟิงเริ่มกลั่นกรอง ในบรรดาสายเลือดหุนหยวนระดับโลกกว่า 30,000 สาย มี 2,729 สายที่ประกอบด้วยชีวิต การทำลายล้างและชีวิต และความตายรวมกัน วิธีการทั่วไปคือการหยั่งรู้แบบประหยัด หลัวเฟิงเลือกสายเลือดหุนหยวนระดับโลกประเภทหนึ่ง โดยเริ่มจากการทำความเข้าใจวัตถุดิบทั้ง 12 ชนิดที่เกี่ยวข้อง ซึ่งได้แก่เกล็ดสีฟ้าเขี้ยวและเลือด วัตถุดิบของสิ่งมีชีวิตหุนหยวนระดับโลกนั้นเข้าใจยากกว่ามาก หลัวเฟิงเผชิญกับความสับสนมากมายทันทีที่เขาเริ่มครุ่นคิด แต่เขาอดทนครุ่นคิดอย่างรอบคอบและคลี่คลายความสับสนบางอย่างได้ ในชั่วพริบตายุคสมัยอันยาวนาน 500,000 ยุคก็ผ่านไป หลัวเฟิงจ้องมองวัตถุดิบเหล่านี้อย่างว่างเปล่า ข้าไม่เข้าใจเลยนับประสาอะไรกับการเติมเต็มรูปแบบลับ หลัวเฟิงตกอยู่ในความสิ้นหวังตลอด 500,000 ยุคสมัยนี้ เขาได้ลองทุกอย่างแล้ว แต่รูปแบบลับของวัตถุดิบเหล่านี้กลับเต็มไปด้วยความสับสนมากมาย จนปิดกั้นเขาไปโดยสิ้นเชิง ข้าไม่เข้าใจ แม้จะมีเวลาเพิ่มขึ้น100 เท่าหลัวเฟิง ก็ยังไม่มั่นใจที่จะไขปริศนาอีกครึ่งหนึ่งนี้ เสียเวลาเปล่า หลัวเฟิงขมวดคิ้วตามแผนการฝึกฝนของเขาสายเลือดหุนหยวนระดับโลก เป็นเพียงก้าวเล็กๆในแผนการอันยิ่งใหญ่ เขาไม่สามารถติดอยู่กับขั้นตอนนี้เพียงลำพังได้ ข้าต้องปรับวิธีการทำความเข้าใจสายเลือดหุนหยวนระดับโลกสักหน่อย เริ่มจากแบบง่ายก่อน ข้าจะเลือกจากสายเลือดหุนหยวนระดับโลก 2729 สายพันธุ์ที่เข้ากับข้ามากกว่า หลัวเฟิงมั่นใจมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน ท้ายที่สุดแล้วสำหรับสายเลือดหุนหยวนระดับต่ำ สายเลือดหุนหยวนระดับสูง หรือสายเลือดใดๆที่ครอบคลุมชีวิต การทำลายล้างและชีวิต และความตาย เขาเข้าใจ พวกมันทั้งหมดอย่างถ่องแท้ ดังนั้นเมื่อเขาเข้าใจสายเลือดหุนหยวนระดับโลก เขาก็พยายามที่จะพิชิตพวกมันทั้งหมด แต่สายเลือดแรกขัดขวางเขาอย่างหมดจด เขาตื่นขึ้นมาสู่ความเป็นจริง เศษซากศพของสายเลือดหุนหยวนเหล่านี้ เมื่อมองแวบแรกมีสายเลือดที่เข้ากันได้กับข้ามากกว่าถึง 73 สาย หลัวเฟิงมองอย่างคร่าวๆ สิ่งเหล่านี้คือสายเลือดที่เขาสามารถเข้าใจได้เพียงแค่ 30-40% เห็นได้ชัดว่าพวกมันเหมาะสมกับเขา และน่าจะสอดคล้องกับเส้นทางของเขามากกว่า เริ่มกันเลย หลัวเฟิงเลือกสายเลือดที่เข้ากันได้ดีที่สุด ชื่อว่า ราชาปีศาจทะเลดวงดาว ซึ่งเป็นเศษซากศพของสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลก ครั้งนี้ค่อนข้างราบรื่นภายในเวลาไม่ถึง100,000ยุคสมัย หลัวเฟิงเข้าใจวัสดุจากศพเหล่านี้อย่างถ่องแท้ และสร้างรูปแบบลับสำเร็จ เขายังเปรียบเทียบกับสายเลือดหุ่นหยวนอีกด้วย หลัวเฟิงเข้าใจสายเลือดหุ่นหยวนระดับโลก ราชาปีศาจทะเลดวงดาว ได้มากกว่า 70% อย่างราบรื่น สายเลือดหุ่นหยวนของราชาปีศาจทะเลดวงดาว ความลึกซึ้งของชีวิต และการทำลายล้างครอบครอง 75% และข้าเกือบจะเข้าใจมันทั้งหมดแล้ว หลัวเฟิงยิ้มในที่สุด เขาก็เข้าใจสายเลือดหุ่นหยวนระดับโลกประเภทหนึ่ง อย่างน้อยด้วยสายเลือดหุ่นหยวนของราชาปีศาจทะเลดวงดาว เขามั่นใจว่าจะกลายเป็นหุ่นหยวนระดับโลกได้ทันที และเนื่องจากต้องอาศัยความเข้าใจสายเลือดเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัด การใช้เวลาเพื่อเข้าถึงความสมบูรณ์แบบ หุ่นหยวนระดับโลกจึงไม่ใช่เรื่องยาก แต่สิ่งที่ข้ามุ่งหมายคือการฝ่าฝืนกฎด้วยกำลัง หลัวเฟิงเริ่มเข้าใจสายเลือดหุ่นหยวนระดับโลกประเภทที่สอง เนื่องจากหลัวเฟิงเริ่มจากสายเลือดที่ง่ายก่อน จากนั้นจึงเข้าใจสายเลือดที่เข้ากันได้ดีที่สุด ความยากจึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และใช้เวลานานขึ้นเรื่อยๆ จากสายเลือดหุ่นหยวนระดับโลก 73 สายที่เข้ากันได้กับข้ามากที่สุด ข้าเข้าใจไปแล้ว 15 ประเภท ครั้งที่สองที่หลัวเฟิงเข้าสู่การปลีกวิเวกนั้น เกือบ 10 ล้านยุคแล้ว หลังจากที่ได้ลองสายเลือดที่เข้ากันได้ทั้งหมดแล้ว แต่มีเพียง 15 สายเท่านั้นที่เข้าใจได้มากกว่า 70% อย่างไรก็ตามแม้ว่าผู้ฝึกฝนจะกลั่นกรองสายเลือด เพื่อลดมลทินแห่งจิตสำนึก และมลทินแห่งความทรงจำภายในยิ่งกลั่นกรองสายเลือดน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดี และยิ่งสัดส่วนของความเข้าใจสายเลือดสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น ดังนั้นแม้ว่าหลัวเฟิงจะเดินตามเส้นทางสายเลือด การเลือกสายเลือดเพียงสายเดียวก็ยังดีที่สุด แม้ว่าในทางทฤษฎีหลัวเฟิงจะสามารถกลั่นกรองสายเลือดหุ่นหยวนระดับโลกได้ถึง 15 ประเภท ซึ่งทำให้ความแข็งแกร่งในระดับปฐมภูมิของเขาแข็งแกร่งอย่างยิ่งยวด แต่มลทินแห่งจิตสำนึกและมลทินแห่งความทรงจำอันมหาศาลจะบิดเบือนเส้นทางของเขาอย่างสิ้นเชิง อยากเข้าใจ เต๋าระดับปฐมภูมิไหม ความหวังใกล้จะดับสูญดินแดนแห่งต้นกำเนิด ผู้อาวุโสหยวนนั่งตกปลาอยู่คนเดียวริมทะเลสาบ หลัวเฟิงเข้าใจสายเลือดหุนหยวนระดับโลกที่ 15 แล้ว ข้อมูลถูกรายงานโดยอัตโนมัติ ดินแดนแห่งต้นกำเนิดให้ความสนใจอย่างมากกับเกาะหุนหยวน โดยบันทึกสถานะการฝึกฝนของผู้เยาว์ที่ยังไม่หลุดพ้นทุกคน ขณะที่หลัวเฟิงกำลังครุ่นคิดถึงปริศนาของสายเลือดหุนหยวนในห้อง ความก้าวหน้าของเขาทั้งหมดก็ถูกบันทึกไว้ การเข้าใจสายเลือดหุนหยวนระดับสูงกว่า 70% นั้นไม่คุ้มค่าที่จะรายงาน แต่การเข้าใจสายเลือดโบราณระดับโลกกว่า 70% ย่อมสมควรได้รับการรายงาน 15 ประเภทแล้วเหรอ ผู้อาวุโสหยวนยังคงตกปลาต่อไปโดยไม่สนใจมากนัก ผู้ฝึกฝนหลอมรวมเต๋าส่วนใหญ่เมื่อกลั่นกรองสายเลือดให้กลายเป็นสายเลือดหุนหยวนระดับโลก สามารถเข้าใจสายเลือดหุนหยวนได้หลายประเภท ประมาณ1 ใน 3ของผู้ฝึกฝนหลอมรวมเต๋าสามารถเข้าใจสายเลือดหุนหยวนระดับโลกมากกว่า ระยะเวลาการหลบซ่อนตัวที่แท้จริงของหลัวเฟิงคือ 12 ล้านยุค ซึ่งใช้เวลาค่อนข้างสั้น แต่การเข้าใจแค่ 15 ประเภทนั้นไม่มากนัก ผู้อาวุโสหยวนยังคงสงบนิ่ง เขาไม่ได้แสดงความประหลาดใจใดๆ ความก้าวหน้าของหลัวเฟิงยังห่างไกลจากการเป็นเจ้าเมืองอยู่มาก